สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลและรายการพูดตรงประเด็นค่ะพบกับคุณผู้ชมนะทุกวันเสาร์อาทิตย์ 4 ทุ่มครึ่ง ททบ 5 ค่ะประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะก็เป็นเรื่องราวนะของพระพุทธศาสนาที่เราจะต้องมา พิสูจน์หลายคนว่าอย่างนั้นความจริงไม่ต้องพิสูจน์ก็ได้นะคะเพราะว่าวิทยากรของเราทั้งสองท่านนะท่านมีแนวทางที่จะช่วยพวกเราได้นะในการคิดไต่ตรองในเรื่องนี้โดยได้รับเมตตานะจากพระเดชพระคุณเจ้ารูปแรกนะคะก็คือท่านพระอาจารย์ภาสกรภูริวฑฺฒโนภาวิไลค่ะพระวิทยากรจากมีเทศมีท้องนะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร
ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะก็คืออาจารย์นักพูดของเรานะคะรองศาสตราจารย์สุขุมนวลสกุลค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สุขุมค่ะสวัสดีค่ะค่ะต้องเรียนถามพระอาจารย์ภาสกรนะคะพอพูดถึงเรื่องของพระพุทธศาสนาเราจะได้ยินว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์นะไม่ใช่เรื่องของความเชื่อปรัชญาเท่านั้น
เจริญพร
พระพุทธศาสนามีหลักวิทยาศาสตร์อยู่ สักเท่าไหร่คะพระอาจารย์คะ
พุทธศาสนากับวิทยาศาสตร์ สนใจเรื่องเดียวกันคือเรื่องของความจริงของโลกและชีวิต ฉะนั้นมีเป้าหมายเดียวกัน แต่อุปกรณ์ที่ใช้เข้าไปหาความจริงนั้นอาจจะแตกต่างแต่สุดท้ายก็จะต้องไปพบความจริงเดียวกัน
เป้าหมายเดียวกัน
เป้าหมายเดียวกันคือความ
แต่อุปกรณ์ต่างกัน
อุปกรณ์ต่างกันเพราะว่าวิทยาศาสตร์นั้น ล็อกไว้แค่5อายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกาย แต่พุทธศาสนานั้นเพิ่มช่องทางที่6ที่เรียกว่าใจหรือ ทางภาษาเขาบอกเรียกว่าเป็นตัว observer ตัวผู้สังเกตการ
โอ้โห
เข้าไปร่วมด้วย
ค่ะ
ฉะนั้น ระหว่าง6กับ5 6ย่อมได้เปรียบ
<laughs> นะฮะมีอุปกรณ์มากกว่านะฮะครอบคลุมมากกว่านะคะอาจารย์สุขุมราชคิดว่าพระพุทธศาสนาของเรามีความเป็นวิทยาศาสตร์สักแค่ไหนคะอาจารย์
ความมากกว่า
ผมว่า 100% เต็มนะเพราะว่าปกติทฤษฎีที่เราเชื่อถืออะไรกันอยู่เนี่ย
เพราะอะไรคะ
มันก็คือสิ่งที่ผ่านการทดลองจนคนยอมรับกันทั่ว แต่สิ่งที่เป็นคำสอนของพระศาสดาเนี่ย นะเป็นคำสอนซึ่ง ผ่าน การเขาเรียกว่า
พิสูจน์มาแล้วเหรอคะ
พิสูจน์มาแล้วเชื่อได้ปฏิบัติได้มีตัวอย่างให้เห็นตรงนี้
ก็เลยเป็นเหตุผลทำให้อาจารย์สุขุมเชื่อว่า พระพุทธศาสนาของเราเนี่ยมีความเป็นวิทยาศาสตร์ 100% เต็ม
100% เต็มเพราะว่าทุกอย่างมีเหตุมีผลทั้งสิ้น
และถ้าเกิดมีความเป็นวิทยาศาสตร์ 100% เต็มพวกเราก็เลยมีข้อสงสัยนะคะว่าแล้วทำไมเรายังต้องไปเชื่อเรื่องเครื่องรางของขลังอะไรอีกเหล่านั้นดูเหมือนจะไม่ค่อยมีวิทยาศาสตร์เลยน่าจะเป็นความเชื่อซะล้วนๆมากกว่าช่วงหน้ามาติดตามกันในพูดตรงประเด็นค่ะ ท่านผู้ชมคะในเมื่อวิทยากรของเราทั้งสองท่านนะเชื่อมั่นว่าพระพุทธศาสนาเป็นหลักวิทยาศาสตร์แน่นอนนะพระอาจารย์คะแล้วเรื่องของเครื่องรางของขลังหรือแม้แต่พระเครื่องหรือแม้แต่ไอ้ไข่ก็ตาม มันมีความเป็นวิทยาศาสตร์ได้ยังไงครับพระอาจารย์คะ
จริงๆมันเป็นส่วนประกอบของธรรมชาติแต่เป็นธรรมชาติที่ไม่ใช่เป็นเป้าหมายเพื่อไปเอาประโยชน์สูงสุด แต่ก็อาจจะเป็นเรื่อง ชูใจของคนบางคนที่เขายังจำเป็นต้องการอาศัยอยู่ เหมือนต้นไม้น่ะ มันไม่ได้มีแต่แก่นนะมันมีเปลือกมีกระพี้มีใบ มีรากแล้วทุกคนก็ได้อาศัยประโยชน์จากต้นไม้ต้นเดียวกัน ฉะนั้นใครอยากได้แก่นก็เอาแก่นใครอยากได้เปลือกกระพี้ก็เอากระเปลือกกระพี้วันหน้ามีสติปัญญาเพิ่มขึ้นก็จะขยับมาเอาแก่นได้ ฉะนั้นเราก็ต้องให้โอกาสในการเรียนรู้ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วการที่มันมี
อืม
ผลมันก็ต้องมีนัยยะทางวิทยาศาสตร์ อย่างบางอย่างซึ่งตอนนี้อาจจะยังอธิบายไม่ได้เพราะวิทยาศาสตร์มันก็เติบโตทุกวัน
ค่ะ
วันหนึ่งวิทยาศาสตร์กับพุทธศาสนาก็จะไปบรรจบกัน ถึงวันนั้นเขาเรียกว่ายุคพระศรีอาน ที่พุทธศาสนากับวิทยาศาสตร์จะเป็นเรื่องเดียวกันแล้วคนยุคนั้นหมดทางหนีไม่มีข้ออ้างไปนิพพาน
ทุกอย่างอธิบายได้
100%
รอเลยนะคะอาจารย์สุขุมล่ะ
คือผมมอง ผมได้ยินได้ฟังมา ในลักษณะที่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันเป็นอุบาย ให้
สนใจในพระพุทธศาสนา
คนสนใจให้คนนะตัวอย่างเช่นเรารับพระมาพระองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเราคล้องคอเนี่ย
ค่ะ
นะแต่ต้องปฏิบัติธรรมนะ ต้องปฏิบัติธรรมนะ
อ๋อ อย่าผิดศีล
อย่าผิดศีลตรงนี้นะ
ค่ะ
ขอโทษแม้กระทั่งอย่ารอดอะไรนะ
ราวผ้า
ผ้าถุง
เราผ้าอะไรต่างๆตรงเนี้ยมันทำให้เรา
อ่า
อะไรอะ
มีสติ
สอน ในสิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่ว่าตรงนี้นะเพราะนั้นในเรื่องเกี่ยวกับ
อืม ค่ะ
ชาดกอะไรต่างๆตรงนี้บางทีมันเป็นอุบายที่ทำให้
ก็ให้ผู้มีปัญญาหาเ
ครับ
อืม
หตุผล
ค่ะ
อธิบายว่าแล้วมันมีผลได้อย่างไร
อืม
วิทยุทรานซิสเตอร์ต้องมีสถานีส่ง
ค่ะ
ครับ
สถานีส่งส่งคลื่น
อืม
วิทยุตั้งอยู่ เราเปิดคลื่นหรือเปล่า
ค่ะ
สามอย่างประกอบกันจึงจะได้ยินเสียง
แต่บางครั้งคนก็คลางแคลงใจนิดหนึ่งเหมือนกันนะที่บอกว่าเวลาที่เราทำเนี่ยพระพุทธศาสนาจะบอกว่ากรรมดีส่วนกรรมดีกรรมชั่วส่วนกรรมชั่วเอามาลบกันไม่ได้แต่ก็จะได้ยินคำว่าแก้กรรมตัดกรรม
ว่า อือฮึ อือฮึ โอเค
ในเมื่อลบกันไม่ได้แล้วทำไมแก้ได้เหรอคะ
ลบที่ผลแก้ที่ผลไม่ได้แก้ที่เหตุ อดีตทุกคนรู้ว่าย้อนอดีตไปแก้ไขมันไม่ได้ แต่คุณสามารถทำกรรมใหม่ที่มีผลไปชดเชยผลของกรรมเก่าไม่งั้นหนี้สินจะใช้กันยังไงยืมเงินก็เป็นกรรมหนึ่งคืนเงินก็เป็นอีกกรรมหนึ่งแต่ความทุกข์จากความเป็นหนี้หมดไหมล่ะ
อือฮึ
แต่ลบอดีตได้ไหมว่าไม่เคยยืมเงิน
ค่ะ
ไม่ได้ฉะนั้นนี่คือการแก้กรรมไม่ใช่ว่าไปย้อนไปในอดีตแล้วไปเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เคยทำไว้ทำไม่ได้แต่ทำกรรมใหม่ให้มีผลชดเชยผลของกรรมเก่าได้
มันเป็นเรื่องของความสบายใจหรือเปล่าครับอาจารย์
ไม่ใช่สบายใจเพราะว่ากรรมเก่าถ้าเรายอมมันนะเราก็ต้องเวียนว่ายแต่เกิดไม่จบไม่สิ้นแต่เราทำกรรมใหม่มาปฏิบัติในมรรคมีองค์8เราตัดกรรมทั้งหมดเข้าพระนิพพานได้
ยกตัวอย่างได้ไหมอาจารย์ ขออนุญาต
ตกลงแก้กรรมไหม
อ๋อ
ฉะนั้นบางทีพูดแล้วมันดูเหมือนเท่อย่าไปพูดเรื่องแก้กรรมทำไม่ได้อันนี้พูดเอาเท่นะแต่โดยถ้าเราแก้กรรมไม่ได้จะเรียนเรื่องกรรมไปทำไมมีประโยชน์อะไรในการเรียนเรื่องกฎแห่งกรรมในเมื่อคนที่ไม่รู้กับคนที่รู้ทำอะไรไม่ได้สักอย่างเหมือนกัน
เอาอย่างนี้ ด้วยปัญญาที่ไม่ฉลาดมากนักนะแต่อยากให้พระอาจารย์ยกตัวอย่าง คนที่ไปทำแท้งอ่ะอันนี้เท่ากับฆ่าชีวิตคนใช่ไหมฮะอันนี้มีกรรม
ทำแท้งบุญก็ได้ทำแท้งบาปก็ได้
อ่ะขอทำแท้งบุญคืออะไรทำแท้งบาปคืออะไร
สร้างแท้งน้ำให้พระใช้ไง ถวายวัดวาอาราม อ้าวแต่ทำแท้งคนเนี่ยฆ่าคนเนี่ยบาป
แต่ว่ามันก็มีเหมือนกันอย่างกฎหมายเนี่ยอย่างคนที่ถูกข่มขืนอย่างเงี้ย
อืม
เขาอนุญาตทำแท้งได้ อาจจะอันนี้เป็น
อ่า
ใช่ไหม
อนุญาตทางกฎหมายแต่ไอ้ตัวนั้นที่มันโดนทำแท้งไปมันยอมไหมล่ะ
นะครับ
ถูกกระทำ แล้วอย่างนี้จะไปแก้กรรมได้ยังไงไปตัดกรรมด้วยวิธีไหนเขาถึงจะหาย
เอ้า ก็ต้องคุยกับเขาดิว่าเขายอมเปล่า
อืม
จะไปคุยกันได้ยังไงครับอาจารย์
ทำยังไงเขาไม่ยอม เอ้า
จะคุยกับ
ไม่
ใครยังไง
เขา ก็ ปัญหาคือเขามีให้เราคุยไหมล่ะ
อืม
คุณเชื่อเรื่องว่าเขามีเขาให้เราคุยหรือไม่เชื่อว่ามีให้คุย
ถ้าเชื่อจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเชื่อก็มันก็แบบหนึ่งถ้าไม่เชื่อก็อีกแบบหนึ่ง คุณก็ต้องยอมรับผลของการตัดสินและเชื่อของคุณเองว่ามันมีผลต่อชีวิตคุณนะ
แล้วถ้าเราเชื่อปุ๊บเราก็จะมีผลต่อการทำความดีเข้าไปเยอะๆๆๆๆ
ก็ดีกว่าคนไม่ทำความดีไหมล่ะ
อันนั้นคือเรียกว่าแก้กรรม
กรรม แก้กรรมโดยการทำกรรมใหม่ในปัจจุบัน
อ๋อ
แต่ไม่ได้ไปแก้สิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วแก้ไม่ได้ เขาบอกว่าลูกเนี่ยเป็นเจ้าหนี้ของพ่อแม่จริงไหมล่ะ มีอะไรก็ประเคนให้มันหมดใช่ไหม
น่าจะจริง
อาจารย์สุขุมว่าจริงไหมฮะลูก
น่าจะจริง
ทำไมอาจารย์ถึงคิดว่าน่าจะจริง
การที่เขามา
ก็อย่างที่อะไรนะ อะไร คนเราเนี่ยนะ
ค่ะ
ยอมทำทุกอย่างเพื่อลูก
ก็เลยเป็นเหตุผลว่าลูกน่าจะเป็น
อ๋อนี่ไม่รู้สึกอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> รู้สึกมากค่ะอาจารย์
ก็นั่นสินะ
ค่ะค่ะ
นี่เนี่ยผู้บัญชาการฐานสูงสุดของบ้านตัวจริง
ใช่ใช่ ค่ะ
นะตั้งแต่เล็ก
ใช่ ตั้งแต่เล็ก
ฉะนั้นเมื่อเขาอยู่ในฐานะเป็นเจ้าหนี้
ตั้งแต่เด็กตรงนี้
ค่ะ
ถ้าเราหักหลังเจ้าหนี้ จับเจ้าหนี้ไปฝังดินซะ เขาจะโกรธเราไหม
โกรธสิคะ
ถ้าเราเป็นเขาล่ะ
โกรธค่ะ
ฉะนั้นใจเขาใจเราไง วิธีคิดง่ายๆใจเขาใจเราถ้าเป็นเราเป็นเขาล่ะ
เราก็ต้องทำบุญให้เขาเยอะๆเขาจะได้หายโกรธเรา
ก็อยู่ที่ว่าเขาจะยอมหรือไม่ยอม คนที่ทำไม่ดีกับเราไว้แต่ถ้าเขายังไม่สำนึกผิด เราจะยอมให้อภัยเขาไหม
ก็ไม่ให้ถ้ายังไม่สำนึกผิด
เขาอ่านใจเราได้ไหม
โอ้ก็ได้จากพฤติกรรมของเรา
ความคิดของเราเนี่ยอีกมิติหนึ่งคือคำพูดนะจะบอกให้ อย่าคิดดังนะ อันตรายนะ
อ๋อ
คิดดังไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
คิดมันไม่ดังอยู่แล้วแต่ว่ามันดังในอีกมิติหนึ่งเขาได้ยิน
เพราะ เวลาเราคิดเนี่ยมันเหมือนไม่มีอะไรหยุดยั้งอ่ะ เหมือนแต่ถ้าเวลาเราพูดเนี่ย เวลาเราพูดอีกคนเขา อะไรเขาเรียกอะไรสนองท่าทางเนี่ยมันบอกว่าพอใจไม่พอใจทำให้เราเนี่ยดูแลตัวเองอยู่พอสมควร แต่เรื่องเมื่อกี้นะเรื่องเกี่ยวกับแก้กรรมต่างๆตรงเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
อือฮึอาจารย์
ผมถูกสอนมาเนี่ยว่า ยังไงกรรมที่ทำก็ต้องรับ
อืม
แต่ว่า
อืม
บุญเนี่ย ก็ ส่วนบุญกรรมก็ส่วนกรรม
ค่ะ
แต่ว่าเราจะต้องรับกรรมก่อนแล้วถึงจะ
ตกนรกก่อนแล้วค่อยไปขึ้นสวรรค์ใช่ไหมคะอาจารย์
สวรรค์ มันก็ยังมีความหวังในชีวิตไง
ใช่ใช่
<laughs> ใช่ไหม
ค่ะ
<laughs>
จริงไหมคะพระอาจารย์พระอาจารย์
มันก็ตู้กันได้ถ้าเป็นช่องเดียวกัน
อืม
เช่นถ้าเป็นเรื่องเงินเอาเงินมาคืนก็จบ
อืม อ๋อ
แต่ถ้าเป็นเรื่องชีวิตเอาชีวิตมาคืนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
แต่เขาทำกันนะพวกหมอดูอะ ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยต่อคอกระบือ
อ๋อ
เขาก็
เนี่ยบางคนทำกรรมเพิ่มเลยครับ
มองในนัยยะเดียวกัน
เอาปลามาปล่อยใน
โนในตัวใหญ่ฮุบ
เอาปลามาปล่อยในที่ที่ปลาหายใจไม่ออกเนี่ย
ก็
อันนั้นก็แย่หน่อยก็ต้อง
อืม
ทำอะไรก็ต้องมีกุศลไงบุญกับกุศลกุศลคือมีปัญญาประกอบ
ค่ะ ไม่งั้นมันก็จะเข้าข่ายมัวเมาอย่างนั้นหรือเปล่าอาจารย์
โอ้โหทำโง่ๆไม่เป็นบุญหรอก บุญเนี่ยแปลว่าความสุขความเจริญส่วนกุศลเนี่ยคือประกอบด้วยปัญญา
พระอาจารย์เคย
ความสุขความเจริญจะเกิดได้ต้องมีปัญญาด้วยต้องเลือกทำให้ที่เหมาะสมด้วย
ค่ะ และที่เขาบอกว่าไม่รู้ไม่ผิดเพราะทุกอย่างให้ขึ้นอยู่กับเจตนาเพราะว่าเจตนาเป็นหลักไม่ใช่เหรอครับอาจารย์ถ้าใจเราคิดดีสักอย่างเราตั้งใจดีสักอย่าง
นี่ไง ไม่รู้ยิ่งผิด ไม่ใช่ไม่รู้ยิ่งผิด โอเคเจตนาเป็น
คือคำว่าไม่รู้ของคุณ
เจต
ONUMA เนี่ยอาจจะหมายถึงอย่างเราเป็นเด็กเราไม่รู้เงี้ย
อืม
นั่งอยู่เห็นมดแดงมาบี้เล่นอะไรเงี้ย
กฎหม
ค่ะ
ายยังไม่เอาผิดเด็กหรือลดโทษให้เด็ก
อือฮึ
แต่ว่า ในทางธรรมเนี่ยโมหะคือตัวไม่รู้ ไม่รู้นี่หนักที่สุดเพราะว่าไม่รู้เนี่ยเป็นเหตุให้โลภเป็นเหตุให้โกรธ ฉะนั้นรากมันอยู่ที่ความไม่รู้
ฉะนั้นจึงเป็นเหตุผลให้เราต้องมาหัดเรียนรู้ในธรรมะตั้งแต่เล็กๆก็ควรจะเรียนรู้มาเลยใช่ไหมคะ
ตลอดชีวิตคือการเรียนรู้
อืม
จากพ่อจากแม่จากครูบาอาจารย์ แล้วก็จากศาสนาก็ได้ นะครับก็ศาสนาก็จะให้ความรู้ในเชิงศีลธรรม ในเชิงมอรัล
ในขณะเดียวกันนะฮะถ้าหากว่าพวกเราบอกว่ามีพระพุทธศาสนามีธรรมะเป็นที่พึ่งทำให้เราไม่ตกต่ำทำให้เราไม่ตกอับ
อืม อืม
แต่กับคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาอะไรแต่ก็ปกติสุขดีอยู่ เหมือนกับคนสมัยนี้บางกลุ่มนะที่บอกว่า no ไม่มีศาสนาเวลาเขาให้ติ๊กนะฮะ
อ่า
ช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ โรคอ้วนหรือภาวะน้ำหนักเกินเป็นภาวะที่ผู้สูงอายุมีน้ำหนักมากกว่าปกติเกิดขึ้นจากการสะสมของไขมันในช่องท้องแล้วก็ไขมันใต้ผิวหนังนะคะซึ่งเราจะรู้ได้ยังไงว่าเข้าข่ายภาวะน้ำหนักเกินวิธีง่ายๆค่ะคือลองวัดรอบเอวนะคะถ้าเป็นผู้ชายมากกว่า40นิ้วถ้าเป็นผู้หญิงมากกว่า35นิ้วเข้าข่ายภาวะโรคอ้วนแล้วค่ะ
ปัญหาของน้ำหนักเกินคือการเสียความสมดุลในการเผาผลาญพลังงาน คือรับเข้ามามากแต่ใช้น้อย ซึ่งสามารถแก้ไขได้ด้วยการควบคุมอาหาร ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และสไตล์การใช้ชีวิตใหม่ ที่สำคัญคือ การออกกำลังกายเพื่อช่วยให้ร่างกายมีการเผาผลาญพลังงานเพิ่มขึ้น โดยมีวิธีการดังนี้ 1. การออกกำลังกายแบบใช้ออกซิเจน ผู้ที่มีน้ำหนักเกินให้เลือกกิจกรรมที่มีแรงกระแทกต่ำ เช่นเดินช้าสลับเดินเร็ว หรือเดินต่อเนื่อง ปั่นจักรยาน สเต็ปแอโรบิก แอโรบิกในน้ำ ขณะทำกิจกรรมให้รู้สึกเหนื่อยปานกลาง แบบต่อเนื่องไม่ควรมากกว่า 10 นาทีต่อครั้ง แต่ต้องทำแบบสะสมวันละหลายๆรอบ ควรออกกำลังกายให้ได้ 5 วันต่อสัปดาห์ แต่ถ้าหากเป็นโรคอ้วนและมีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆด้วย เช่น อาการปวดเข่า ควรเริ่มจากรักษาอาการปวดต่างๆก่อน แล้วค่อยเพิ่มการออกกำลังกายร่วมด้วย 2. การออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรง ทนทาน และเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ ขณะออกกำลังกายควรบริหารเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ เช่น แขน ลำตัว ขา และเข่า โดยใช้น้ำหนักของตนเองหรือยางยืด สัปดาห์ละ 3 วัน แต่ถ้าหากเป็นโรคอ้วนและมีปัญหาอื่นๆ ควรออกกำลังกายในท่านั่งหรือยืนบ้างบางครั้ง โดยมีการจับเพื่อพยุงตัวโดยใช้น้ำหนักของตนเองหรือยางยืด 3. การออกกำลังกายเพื่อเพิ่มการทรงตัว ให้บริหารกล้ามเนื้อหลังและขาช้าๆเป็นประจำทุกวัน เพื่อให้มีความแข็งแรงและทนทาน
การออกกำลังกายของผู้สูงอายุที่มีภาวะน้ำหนักเกินนะคะต้องทำให้ครบทั้ง3ด้านเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะและก็การควบคุมน้ำหนักได้ผลสำเร็จโดยการควบคุมอาหารร่วมกับการออกกำลังกายแบบมีแรงกระแทกต่ำการออกกำลังกายแบบมีแรงต้านแล้วก็เพิ่มกิจกรรมทางกายด้วยนะคะสิ่งที่สำคัญค่ะท่านผู้ชมคะห้ามออกกำลังกายจนเหนื่อยมากนะคะเกิดความล้านะคะทำให้เพลียแล้วก็เบื่อการออกกำลังกายค่ะซึ่งจะส่งผลเสียกับร่างกายมากกว่านะคะ ท่านผู้ชมคะถ้าหลักทางศาสนาเป็นหลักยึดในชีวิตเราพระพุทธศาสนานะคะสำหรับชาวพุทธก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจพระอาจารย์คะแล้วผู้ที่ไม่นับถือศาสนาใดๆจิตใจของเขาจะเป็นอย่างไรเจ้าคะ
ทุกคนในโลกนี้มีศาสนา คือศาสนาเนี่ยคนที่บัญญัติศัพท์เขาแปลว่าความเชื่อเรื่องพระเจ้า ศาสนาพุทธเนี่ยไม่ได้มีความเชื่อเรื่องพระเจ้าจึงถูกมองว่าเป็นแค่ปรัชญา แต่จริงๆแล้วเนี่ยจะบัญญัติคำว่าศาสนาให้ถูกต้องเนี่ยก็คือเรือนใจ สิ่งที่คนยึดมั่นถือไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างมีเป้าหมาย ฉะนั้นอาจจะเป็นเรือนใจของคนหนึ่งคนสองคนห้าคน10คนหรือเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนก็ได้ ก็ถ้าเราไปถามคนที่เป็นเอทิสที่บอกว่าตัวเองไม่มีศาสนา
ค่ะ
บอกว่าแล้วคุณใช้ชีวิตยังไงก็ผมไม่เบียดเบียนใครมันเสียหายตรงไหน คุณเห็นเรือนใจเขาไหม
นั่นก็คือ
คุณเห็นเรือนใจเขาไหมนั่นคือเรือนใจของเขาที่เขายึดมั่นไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต
ก็เหมือนหลักของพระพุทธศาสนาเลยนะไม่เบียดเบียนผู้อื่น
ก็ใช่ใช่
ก็คือแม้แต่เยาวชนเรดการ์ดยุคหนึ่งก็คือเชื่อมั่นในลัทธิวัตถุนิยม
ครับ
นั่นก็คือเรือนใจของเขาในสมัยนั้น ฉะนั้นคำว่าศาสนาถ้าแปลว่าเรือนใจเนี่ยจะเป็นสากลคือทุกๆคนมีเรือนใจแต่เพียงแต่ว่าเรือนใจนั้น มีคนนิยมชมชอบขยายเอาไปใช้มากน้อยแค่ไหนถ้าอันไหนฮอตฮิตมีคนชอบมากเป็นแสนเป็นล้านก็กลายเป็นศาสนาใหญ่ๆขึ้นมา
อ๋อค่ะ
ก็เนี่ยอย่าง เมื่อกี้พระคุณท่านบอกว่า ศาสนาเนี่ยต้องมีพระเจ้า
ค่ะ
ตอนหลังนี่เขาบอกว่าศาสนาต้องมีพระศาสดา
อืมค่ะ
ก็ทำให้พระพุทธองค์นี่ถือเป็นพระศาสดาไม่ใช่พระเจ้า
ค่ะอาจารย์สุขุมคะอย่างงานมหกรรมเทศนาธรรมมีเทศมีทองที่เราจัดกันนะฮะพรุ่งนี้ก็จะเป็น
พรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่ง
มีอีกวันหนึ่งนะฮะที่เราจะไปตามรอยธรรมนะฮะอาจารย์สุขุมคะวันพรุ่งนี้นะฮะถ้าพี่น้องประชาชน
แล้ว โอ้ยพรุ่งนี้นี่ต้องยอมรับเลย
ค่ะ
ชุมนุม เขาเรียกขอโทษนะ
ค่ะ
ดาราพระ
<laughs> พระนักเทศ
ท่านละองค์หนึ่งละ
พระอาจารย์ภาสกรก็จะไปขึ้นเวทีบรรยายธรรมให้ด้วยพรุ่งนี้
ครับ ท่านวชิระเมธีปิดท้าย
ค่ะ ค่ะ
มาแล้วไอ้ที่ผมติดใจอยู่ ท่านราชัน
อ๋อพระครูประหลัดราชัน
นะ พระครูประหลัดราชันเนี่ยจะเข้ากับมหาสมปอง
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
เทศมหาชาติ กัณหาชาลีเต็มรูปแบบเลย
อืมค่ะ
เนี่ยเพราะนั้น วันพรุ่งนี้เนี่ย
ค่ะ
นะถ้าผมว่านะถ้าเราอยากจะ มีความสุข
ค่ะ
ไปที่เซ็นทรัล
เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ
นะครับเริ่มเปิดตั้งแต่เท่าไหร่นะ7 โมงเช้าเลยนะครับ
ค่ะประตูเปิดเลย
นะฮะวันนี้คนเยอะพรุ่งนี้ผมแน่ใจว่า ตึมกว่าเขาเพราะเป็นวันอาทิตย์
วันสุดท้ายแล้วด้วย
วันสุดท้ายแล้วด้วยนะแล้วปีนี้อย่างที่ว่านะ
ค่ะ
ปีนี้เราไม่จัดต่างจังหวัด
ค่ะใช่
นะก็จะมาที่กรุงเทพทั้ง
ที่เดียว
ที่เดียวตรงนี้นะ
นะ
พรุ่งนี้ยังมีโอกาสอีกนะครับ
วันสุดท้ายแล้วนะคะ
แล้วผมก็เชื่อว่าคนที่ไปวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้มาอีกหลายหลายท่านทีเดียว
ยินดีนะเพราะว่าพระวิทยากรที่มาเนี่ยก็จะเรียกว่าไม่ซ้ำกับของวันเสาร์นี้พระอาจารย์คะคนที่จะไปตามรอยธรรมว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะในงานมหกรรมเทศนาธรรมวันพรุ่งนี้พระอาจารย์คิดว่าพวกเขาเหล่านั้นนะฮะจะได้อะไรครับพี่น้องประชาชนที่จะมาร่วมงาน
ครับ
มหาศาลเพราะว่าเป็นการที่ คือการให้ทานที่สำคัญที่สุดคือธรรมทาน
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราไปสอนเขานะคือการให้กับตัวเราเองด้วยการไปฟังธรรมไปเงี่ยหูไปเงี่ยโสตไป เนี่ยมาร่วมงานเนี่ยคือธรรมทานที่เราให้กับตัวเราเองแล้วมีอานิสงส์สูงสุดอาจยังมรรคยังผลตั้งแต่ขั้นเบื้องต้นถึงขั้นสูงสุดได้โสดาสกิทาอนาคาก็อาจจะสำเร็จในงานก็ได้ คุณปุ๊กก็จะบุญใหญ่โตมากเพราะว่าทำงานให้คนได้เป็นอริยบุคคล นะครับครูบาอาจารย์ทุกท่าน
อืม
นะครับท่านก็ทำตามหน้าที่ของพุทธบุตรในการที่จะส่งเสริมให้การส่ง เขาเรียกอะไรกันขนถ่ายสรรพสัตว์เข้าสู่มรรคผลนิพพานของพระศาสดาประสบความสำเร็จให้คนพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง
นี่คือผมนะมองในรูปแบบที่ว่าที่ทำเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
คือคนเวลาฟังธรรมเนี่ย นะฮะบางทีมันน่าเบื่อเรื่องต่างตรงนี้แต่ว่าที่นี่เนี่ยมันเข้ามาด้วยความ สนุกด้วยความสุข
สุขใจ
แล้วมันอยู่ท่ามกลางขอโทษนะ เรารู้สึกว่ามันอยู่ท่ามกลางคนใจกุศลนะ
ใจบุญ นะศีลเสมอกันคุณธรรมใกล้เคียงกันแล้ว
ครับครับ
ค่ะ
ก็มีเป้าหมายคล้ายคลึงกัน ในการที่ต้องการขวนขวายในการประกอบกรรมดีและพัฒนาตนด้วยกันทั้งสิ้น
อืม
ฉะนั้น ชื่นมาถึงแล้วจะอิ่มอกอิ่มใจเจอคนที่ยิ้มย่องผ่องใสมีศีลมีธรรมเสมอกัน
ครับครับ
แล้วก็พูดโอภาปราศัยด้วยภาษาเดียวกัน
จะทำให้เราพ้นทุกข์เลยไหมคะพระอาจารย์
ก็พ้นทุกข์ในขณะนั้นอาจชัวร์แต่ว่าจะพัฒนาต่อไปถึงพ้นทุกข์ถึงบ้านถึงช่องได้ก็อยู่ที่การเก็บเกี่ยวเอาประโยชน์จากที่ได้ยินได้ฟังไปพัฒนาต่อ
อาจารย์สุขุมะอาจารย์ปกติได้มีโอกาสฟังพระท่านบรรยายธรรมหรือเทศนาบ้างไหมอาจารย์
ปกติก็ตั้งแต่เด็กก็พ่อเป็น วิทยากรวัดนะ
ไวยาวัจกรวัดอ๋อ
ตรงนี้นะฮะแต่เมื่อก่อนนี่ก็อย่างที่เคยพูดอ่ะ
ค่ะ
คือเข้าไปฟังแบบระเนระนาดคือนั่งใช่ไหมฮะก็
เออ
หลับกันไปอะไรกันไปก็ท่านก็ว่าของท่านไปตรงเนี้ย
ค่ะ
เอาแต่เดี๋ยวนี้อย่างกับมีเทศมีท้องเนี่ยก็ ไปทุกครั้งเนี่ยนะ
ค่ะ
มัน คือคนทำให้คนมันสนใจคำสอนนะ
อืมด้วยรูปแบบ
มันเป็นเทคนิควิธีการนำเข้าสู่บุคคล
อือฮึ
นะของอย่างนี้บางทีหยิบอยู่เนี่ยถ้าหน้าปกไม่สวยเราไม่อ่าน
อ่า
คนพูดไม่น่าฟังเราไม่ฟัง
ค่ะ
อืม
แต่นี่แต่ละรูปแต่ละองค์ที่ขึ้นมาเนี่ย มีเทศเนี่ย มีสาระมีคำสอนพระศาสดามีทอล์กเนี่ยหมายถึงความ สามารถในการนำเสนอ ความสนุกสนานตรงนี้แล้วมันก็เข้ามาแบบชนิดที่ว่า
ให้เรารับได้ง่ายใช่ไหมคะอาจารย์
เข้าใจง่ายดูง่ายดูอยู่ใกล้ตัวมัน ไม่ต้องหลับให้ถึงอ่ะ
คือไม่ต้องฝืน
เอางี้
ค่ะ
อยู่มาตั้งหลายปีแล้วเนี่ยเคยเห็นคนนั่งหลับที่นั่นบ้างไหม
โอ้ไม่ค่ะ นั่งกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะยังสงสัยว่าโอ้โห
ไม่หลับ
เพราะมันคือ ลูกกวาดหลากสีมีให้เลือกรสชาติต่างๆมากมาย
อืม
ฉะนั้นคนก็เลือกที่ถูกจริต
เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะตั้งแต่เช้าเนี่ย
ต้องมาท้าพิสูจน์กันเลยนะถ้าเกิดใครไม่เคยมา
แต่ว่าไม่หลับเนี่ยก็อยู่ต่อ
อ่า
อะไรตรงนี้ปกติ ก็รู้กันอยู่นะ
แล้ววิธีอย่างนี้นะครูบาอาจารย์แต่ละท่านก็งัดไม้เด็ดเอามาดวลกันทั้งนั้นเลย
เจ้าค่ะ และอย่างพระอาจารย์เตรียมการยังไงคะในหัวข้อบรรยายธรรมเรื่องตามรอยธรรมวันพรุ่งนี้อะค่ะ
ก็จะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับผู้ฟัง คือเวลาเราพูดเนี่ยเราไม่ได้ว่าเราจะพูดแล้วดูดียังไง
ครับ
แต่เราต้องพูดว่าพูดแล้วผู้ฟังจะได้ประโยชน์อย่างไรจะยังประโยชน์สูงสุดให้เขาได้ขนาดไหนให้เขาเอาไปเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างจริงจังหรือเปล่า
นี่คือพรุ่งนี้พระอาจารย์จะไปมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับท่านผู้ชมที่มาร่วมงาน
เชื่อว่าท่านก็คงจะได้เลือกไซส์เอาเพชรเอาพลอยกลับไป
แต่พรุ่งนี้ไปแต่เช้าหน่อยนะครับไปแต่เช้าหน่อยนะครับเพราะว่าเริ่มด้วยท่านมหาสมปอง
อ่า รูปแรกเลยนะคะ
นะแล้วเวลาไปเนี่ยนะครับอย่าเข้าทางห้างนะครับอยู่ที่จอดรถข้างหลังเดินอ้อมหน่อยนะตรงนั้นแล้วก็เข้าไปนะครับ
อาคารข้างหลัง
รับรองว่า7 โมงเนี่ยประตูเปิดละ
แล้วเห็นบอกมีทำวัดตอนเช้าด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
นะ มีทำวัดตอนเช้าด้วยนะครับ
8:30มีทำวัดมีสวดมนต์ต้องใส่ชุดขาวไหมอาจารย์สุขุมจำเป็นไหมคะหรือว่า
ไม่จำเป็นแต่ว่าส่วนใหญ่นะ
ค่ะ
ก็ใส่ชุดสุภาพแบบนะแต่ไม่จำเป็นหรอกครับนะฮะ
แค่สุภาพก็พอแล้วใช่ไหมคะ
แต่มันเหมือนกับคล้ายๆเหมือนคนนัดกันนะ
<laughs> ใช่ใช่
เอาว่าไปอย่างนี้นะ
มันได้อารมณ์ มันมีหมู่คณะมันมีเฮ้ยเหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอเรามองลงไปเนี่ย มองลงไปมันพืชเนี่ย
สบายใจนะคะแล้วถ้าเกิดไม่ได้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ได้เป็นผู้สูงอายุเป็นเด็กๆวัยรุ่น
วัยรุ่นเนี่ยต้องมาส่งคุณพ่อคุณแม่
อ่า
บางคนตามคุณพ่อคุณแม่มาศูนย์การค้า
ค่ะ
นะแต่พอมาเข้ามาในนี้
ออกไม่ได้
บางทีก็ ไม่ใช่ก็สนุกกับการทำบุญแบบอะไรนะแบบที่เขาไม่เคยเห็นนะ
<laughs> ค่ะ
อือฮึ
ฮะลงไปถึงตัวเขา
ค่ะ
ผมเคยเจอคนบางคนเขาแลกแบงค์20มาเป็นปึกเลยคุณ
มาทำไมคะ
อยากจะมีความสุขทุกรอบ
ถวายกัณฑ์เทศพระมาทำบุญร่วม
อ่า
สาธุ
กัน พระอาจารย์ครับพระอาจารย์อยากจะฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนในวันพรุ่งนี้นะคะที่จะมาร่วมงานกับเราที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะอย่างไรเจ้าคะ
มาแต่เช้าแล้วก็มา ร่วมบุญ เริ่มต้นด้วยศีลก่อนเลย
ครับ
ศีลพอเราสมาทานปั๊บศีลเราเสมอกันทุกคนไม่มีกำแพงกั้น และเราจะรู้สึกว่าเหมือนอยู่ในหมู่ญาติเหมือนอยู่ในหมู่พี่น้องที่เรารักกัน อันนี้เกิดขึ้นจริงๆนะครับ ต้องทดลองดูมาถ้าไม่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้นะครับเป็นคนยุคใหม่มากไปลองมาดูซิว่าคนยุคใหม่ซึ่งมีศีลมีธรรมแล้วมาสนุกในธรรมเพลิดเพลินในธรรมนั้นเป็นเช่นไร นะครับ ธรรมะปิติสุขังเสตินะครับธรรมะนี่มีความปิติเห็นไหมมีความสุขเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง
เจ้าค่ะและอาจารย์สุขุมล่ะคะอยากจะฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
คือผมก็ยังย้ำที่เดิมนะเอ่ยถึงเซ็นทรัลเอ่ยถึงศูนย์การค้าเนี่ยคนวาดภาพไปอย่างนึง แต่หนนี้นี่ที่ไปเนี่ย ในศูนย์การค้าก็มีธรรม ในศูนย์การค้าเนี่ยก็มีบรรยากาศแห่งธรรมะนี่ว่าถ้าว่ากัน
ธรรมสภาเลยนะฮะ
นะครับ ตรงนี้นะมันเหมือนกับอีกโลกหนึ่งนะตรงนี้
ค่ะ
แต่ในเวลาเดียวกันโลกนั้นก็ยังอยู่บางคนขอโทษนะฮะ
ค่ะ
มาทั้งสองอย่างเลย เข้ามาฟังเสร็จนะพอเมื่อยออกไปเดิน
ห้าง
นะ บางคนไม่ทันได้เดินห้างดิ
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าวัดสวนแก้วอะไรต่ออะไรก็มาออกร้านที่นี่ตรงนี้
ค่ะ
สุดท้ายมันต้องละลายเข้าหากัน
ครับครับ
ทั้งธรรมและโลกเป็นเนื้อเดียวกัน
เราจะได้อยู่กับความเป็นจริงอย่างมี
ถูกต้อง
ความสุขทางโลกก็คือความเป็นจริงทางธรรมก็คือให้เรามีความสุขกัน
อ้าว ไปเซ็นทรัลไปทำไมไปหาบุญ
นะคะ
แปลกดีนะ
ไปเซ็นทรัลเราก็ไปทำบุญกันได้นะคะเพราะว่าพระเดชพระคุณเจ้าทั้ง16รูปนะมารวมตัวกันอยู่ในงานนี้แล้วก็ที่สำคัญนะท่านผู้ชมคะบุญกุศลนะเราสะสมเป็นเสบียงบุญเอาไว้เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าเราได้ทำดีเราก็จะได้ปิติสุขใจในทุกเวลาวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะพระอาจารย์ภาสกรอย่างยิ่งนมัสการด้วยความเคารพเจ้าค่ะแล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์สุขุม
เจริญพร
ครับครับ
นวลสกุลด้วยนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะวันนี้นะคะวันเสาร์ที่ 7 พฤศจิกายนนะสำหรับงานมีเทศมีทอของเรายังมีอีกหนึ่งวันพรุ่งนี้ค่ะอาทิตย์ที่ 8 พฤศจิกายนเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะพระอาจารย์ภาสกรก็จะไปบรรยายธรรมอาจารย์สุขุมก็จะไปเป็นพิธีกรร่วมกับอาจารย์นักพูดอีกหลายท่านนะฮะดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลก็จะไปรอต้อนรับทุกท่านค่ะค่ำคืนนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เจริญพร